อีสุดท้ายในการเที่ยววังเวียงและเมืองเพืองมาแล้วจ้า มือสุดท้ายของพวกเฮาจะพาทุกคนไปขึ้นผาหนามไซเดอร์ <Yeah. S 1> เดี๋ยวเฮาไปเบื้องนำการทุกคนว่าทางขึ้นผาหนามไซจะเป็นแนวใดบางคนอาจจะเคยไปมาแล้วบางคนอาจจะบ่เคยไปใครที่คิดยากไปขึ้นผาหนามไซให้เบื้องคิปวิดีโอนี้ให้จบเดอ้อบ่จะคุ้มค่ากับการขึ้นหรือบอแต่สาหรับเฮานั่นแม่นบอกว่าโคตรคุ้มเลยทุกคนขึ้นไปหอดบอกเลยโอ้ยหูปภาพและบิวสวยงามแห่งอะดีทุกมือที่เฮาไปนั้นผลตก เบดิดคืนจนมาตอนเช้าก็ยังมีผลอย่ทุกคนเฮาก็เลยลองไปเบิ่งวบ้ามันสีสามารถขึ้นได้บอพอแต่ไปหอดโคนก็ขึ้นขึ้นลงลง,ลงปกติเลยทุกคนแต่ว่าคนเจบ่หลายป่านใดในมื้อนั้นนะเพราะว่าผลตกเบิร์คืนแล้วก็เบิดเช้าเลยแย้นมันลื่นล้มก็พอแห้งแล้วเพราะว่าผ่ามันก็ยู่สูงเนาะแต่ว่าเฮาก็บบได้ยอมแพ้อะไรทุกคนลองขึ้นไปลองเบิ่งว่้างเมันสีหอดสายแล้วก็ขึ้นไปตามถนนหนทางนั้นก็สิเปลี่ยนแบบนี้เลยทุกคนทางขึ้นนะถ้ามื้ใดที่ผลบตก ถือว่าถ้าย่างขึ้นไปซัมนี่แม่นสิวๆได้สำหรับเฮาแต่มือที่เฮาไปนั้นผลตกแห้งนะเป็นแต่ย่านแห้งอดีตทุกคนต้องระมัดระวังคูณ2คูณ3กันเลยเบิ่งแต่ถนนหนทางนะทุกคนมิต่ฝามิต่หินกันทั้งนั้นถ้าไปจะไปนี้บอกว่าให้เกยมความพร้อมมาย่างดีเด้อบอกว่าจะเป็นเกลือเชื้อผ้าอีหอย่างต่างๆเนาะถ้าผู้ใดใส่เกลือแตะหรือบ่กเกลือซุปขึ้นไปนี่ยถ้าลงมาบอกว่าด้ทิ่มแน่นอน <c oughs> แต่ว่ายุวันทางขึ้นนั้นเพิ่นก็นมีเกลือให้เศร้าอยู่ไดทุกคนคู่ละ สาวพันกีบถ้าใครบบอยักเพื่อนเกือบตัวเองก็ไปเศร้าน้ำเพิ่นก็ได้คนอื่นก็ไปเศ้าเกือบเข่าวเวิร์ดได้คู่ท้าเาผ่านแต่ว่าเขาบบยอมเศร้าใส่เกือบตัวเองขึ้นไปเลยจ้าถ้าว่ามื่อปกติที่ว่าบมีผลน่าจะใช้เวลาประมาณ30-40นาทีนี้รวมขึ้นลงแล้วทุกคนถ้าว่าบบได้พัก,กันยู่เทิงพุ่นหนนได้และและตอนนี้เขาก็ขึ้นมาหอดแล้วทุกคนป้า ขึ้นมาฮอดบอกว่าโอ้ยคุ้มค่ากับการที่ปิ่นขึ้นมาย่างเมื่อยอแต่ขึ้นมาฮออยากบอกว่าอะไขึ้นแล้วโบอยากลงได้ลงแล้วโบอยากขึ้นกันเลยทีเดียวทุกคนหลังจากที่ขึ้นมาฮอดแล้วเฮาก็จะต้องได้มานั่งพักผ่อนย้อนใจประมาณซีผ่านสาวนาทีพุ่นแล้วภัยโบเคยขึ้นมาแบบนี้ก็อยากบอกว่าเกือบเป็นลมพุ่นหลยพี่น้องเอ๋ย <laughs> แต่สำหรับเฮาซั่มนี่ถือว่าซิวซิว,วถ้าผลโปโตกในแข้งซิวคักทุกคน <laughs> เพราะว่าภูเขาที่สูงและไกลกว่านี่เฮาก็ไปมา แล้วทุนสองปีที่แล้วเอ๋มเคยไปปีนผาเงินกับมูไปกับเกือบโฮกส้มงพูดนะทุกคนเพราะว่าเราไปพิดผานั่นเองแต่กระคุ้มได้ถือว่าได้พิสิทธิ์ใจตัวเองกันแล้วกันเป็นประสบการณ์เนาะมาต่อกันที่ผาหนามไซกันดีกว่าทุกคน วิวจะมันสวยสดงดงามส่วนด่ายมื้อที่เฮาไปน่ะนะแทบจะบม่มีคนหลาวเลยมิตรคนจีนคนญี่ปุ่นคนเวียดนามแบบนี้นะทุกคนคนตั้งประเทศเพื่อนก็นขึ้นไปหลายหลยมีความรู้สึกว่าทุกมื้อนี้น่าจะคนาหล่า,านะ่าจะบ่สู้ขึ้นไปแล้วล่ะส่วนดายจะมีแต่คนตั้งประเทศเพราะว่าตั้งประเทศเพื่อนมักจผจญภัยอีย่างแบบนี้เด้เพื่อนก็นจะมักปีนขึ้นแบบนี้แหละสูงเท่าไหร่เข่งขึ้นไปมันท้าทายเพิ่น,ว,นว่าจังซั่นกลัวเห่าจะกล้าลงไปนั่งในรถจักรนั้นนะทุกคนโอ้โฮเฮาทำใจ ไปหลายหอบเติบได้กติกามักกิจกรรมอีอย่างที่แบบประจนผายยอยหรอกแต่ว่ามึงนั้นนะผลมันตกแหงมันดึนแล้วเขาก็แหนมทั้งหลายก็รู้สึกว่าเป็นตาย่านไปเบิร์ตนะแต่สุดท้ายก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีผายที่โบเคยได้ไปกับผายเบิ้งเดือทุกคนเด้อถือว่าให้มีเรื่องเล่ามาสู้โมู่ฟังหลังจากทายรูปและวิดีโอการครบทุกย่างทุกคนแล้วเขาก็เกี่ยมลงไปทุกคนแต่ตอนลงมาเบิ้งแต่สภาพค่อยป๊ โหดหายแหงอดี๋งม้ออดคือซุดนั้นก็ไปต้อว่าเป็นเลยทุกคนป้าเปื้อนแหงจนได้ไปเปลี่ยนซุดพอจะเปลี่ยนซุดเปลี่ยนย่างเรียบร้อยเฮาก็มาหาเแล้วกินโดตีเพื่อเติมพลังกันจักน้อยเพราะว่ามันเมื่อยแหงแล้วก็เลยบ่มีพลังงานไปใส่ต้อแล้วทุกคน ถ้าเป็นเห่านะยังไหวอยู่แต่ทีมงานเห่าน่าจะว่ไหวแล้วก็เลยพากันกาไปที่อยากลองเปิดประสบการณ์ผสมภัยไม่ไหมก็ไปลองเมื่อเด้อทุกคนเด้อคุ้มค่าแน่นอนทุกคนเพราะว่าเวลาขึ้นไปฮอดนั้นรู้สึกว่าธรรมชาติเยียวยาจิตใจแห่งอดีตทุกคนแนมไปทั้งใดกันมิแต่ธรรมชาติรู้สึกว่าบำบัดจิตใจได้หลายเติบได้เราขอจบคลิปกันเด้อเอาไว้เพาะการคลิปหน้าจ้า